สวัสดีครับวันนี้เขากะมาสวัสดีกันสวยๆนะครับผม อยู่ที่นะครับผมอำเภอคำม่วงนะครับ บ้านหนองม่วงนะครับผมจังหวัด กาฬสินธุ์พี่น้องเด้อนะครับผมอยู่บ้านหนองม่วงพี่น้องเด้อ นะครับอยู่บ้านหนองม่วงนะครับผม นี่ละถนนเส้นไปคำม่วงบ้านโพนไปนี่นะครับผมจากปุระจาก มาจากโพชัยนะครับผม นะครับ คันแรกนะครับคันสองก็ที่สีถาดนะครับไปสีถาดต่อนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับหาทิพแรงขึ้นกันนะครับ ทีมงานเขานะครับงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้อง นะครับเมื่อวานสองคันเมื่อคืนอีกคันหนึ่งนะครับผมทั้ง FC ทั้งกันทรักศรีสะเกษนะครับผม แล้วก็จะเป็นทาง โนนศิลาขอนแก่นนะครับ แล้วกะอีหยังอีกพี่น้องจำบ่ได้อีกละบางทีแล้วพี่น้อง นะครับรู้สึกว่าหมู่บ้านงานเขาสามคันอยู่นะครับ นี่กะ รอบนี้ก็มาสองเครื่องนะครับผม เป็นห้าสิบแรงทั้งสองแล้วก็เป็นคนละสีนะครับสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ คันนี้เราออกรถมาใหม่นะครับที่เป็น คูปต้านะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผมนี่ พี่น้องท่านใดนะครับมันที่ใกล้ถึงฤดูกาลแล้วนะครับกะเบิ่งเบิ่งไว้นะครับเด้อเบิ่ง เบิ่งหลายๆอูเบิ่งหลายๆเจ้าก็ได้พี่น้องเด้อพี่น้องมาค่ายใดอูใด พี่น้องก็จัดเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะถึงฤดูกาลแล้วแต่ว่าถ้าเรียกใช้บริการอูเฮาอูเฮากะนะครับไปคือเก่าครับผม ไปจนทางเป็นโศกครับแต่ละหมู่บ้าน อันนี้ก็เที่ยวประจำนะครับผมบ้านโพนนะครับผม บ้านโพนนี่ประจำนะครับออกจาก อำเภอสมเด็จมานะครับผมจะไปบ้านโพนไป คำม่วงนะครับผมสามชัยนะครับผมเรียนประจำอยู่แล้วนะครับถนนเส้นในบ้านหนองม่วงนะครับ นี่พาเบิ่งโค้งสร้างนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ นี่รถไม่ไหมเลยนะครับผมตัวนี้ ก่อนติดตั้งนะครับ ก่อนติดตั้งนะครับผมก็ติดท้ายให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม นะครับพุ่นเรากำลังกัน ทั้ง ลาบเป็ดทั้งย่างเป็ดพี่น้องเด้อนะครับพอเรานะครับ เฮ็ดให้ กินนะครับผมกำลังเตรียมของให้กิน เราก็มีรถหลายคันอยู่พี่น้อง ตัวนี้ มีฮอต เพิ่นอะเพิ่นลาบเป็ดล้อนะครับแล้วก็ย่างว่าเพิ่นน่ะพูนอยู่หอผมบอกลำไยเพิ่นน่ะ ลืมมาผ่าให้เขาเจ้านะอยู่โพชัยว่าหั่นนะ ต้องส่งเอาแหละบัดนี้ บ่อันเพิ่นสั่งต่างหาก ว่าสิให้เขานัดมาเอาอยู่ร้านมันลืมว่ะ อืมนี่
เอาก่อนเดี๋ยวผมไปซื้อ
ครับ ครับ พอแล้วนะครับบริการเต็มที่นะครับ นี่ยังอ่ะ
งานเข้าเด้อบัดนี้ เอามา ตัวนี้แหละเป็นคนเอามาใส่ของ
นะครับเป็นชิ้นงานนะครับที่เขาเตรียมมาพี่น้องเด้อคันนี้เป็นสีน้ำเงินพี่น้องเขาจะเบิ่งตอนมัน เรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับผม ตัวนี้นะครับ อยู่ที่นะครับบ้าน หนองม่วงนะผมอำเภอ นะครับคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนั้นก็เป็นของศรีศรีธาตุนะครับ ศรีธาตุอุดรธานีนะครับเลยวังสมอไปบ่ไกลครับพี่น้องเด้อบ้านเรา มันเป็นชายแดนระหว่างวังสมอกับศรีธาตุนะครับ กะเลยเลยวังสมอไปหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับคอยติดตามผลงานของเขาได้นะครับพี่น้องเด้อ พี่น้องหลังจากเขาติดตั้งมาประมาณจักชั่วโมงกว่านะครับผมก็เรียบร้อยพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผมสีน้ำเงินสวยๆนะครับรถพอแล้วก็เป็นรถใหม่นะครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวติดตั้งรองระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับผม ออกมาเลย นะครับผมพระเอกนะครับออกจากโรงมาแล้วนะครับ เป็นคันแรกของหมู่บ้านนะครับบ้านหนองม่วงนะครับผมอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมตัวนี้นะครับ ถนนเส้นนี้ผมแล่นไปประจำนะครับผมผมแล่นมาจากโพชัยแน่ นะครับแล่นมาจากสมเด็จแน่นะครับเพื่อที่ไปติดตั้งนะครับเทียนอยู่ของมันอยู่แถวแถวทั้งพุ่นครับคำม่วงสามชัยนะครับบ้านโพน ได้ไปยกไปเบิ้งนะครับ เดี๋ยวสิล้องกับรถสิบล้อน้ำนะครับเดี๋ยวไปล้องรอรถสิบล้อน้ำนี่ต่อคอกอยู่ครับประมาณจัก ยี่สิบห้าเซนนะครับผมนี่ครับ นะครับ พอดีครับผมคือหอดฟังเทเขาเวลาเขาเทมันเขา วิด เลยขอบรถน้อยเดียวเขาดึงเลยนะครับไม่ต้องเอาไปกลางไม่ต้องตั้งหลักเลยนะครับผมเพราะมันวิดน้อยเดียวเขาดึงเทดึงเทเลยครับเทง่ายๆ นะครับตัวนี้ เอาขึ้นไหมตัวเชิญ นะครับ สิบล้อนะครับนี่สิบล้อนะครับ เวียงคางเวียงคางสมมุติเขานั่นขึ้นรถเออเวียงเข้าไป เวียงเทมันนะ เวียงเทมันนี่สินะ นะครับสูงแห้งพี่น้อง นี่นี่ เอามาลองระบบใบดันดู สิบล้อสูงสูงพี่น้อง พุ่นที่นั่งเก็บบักลำไยก็ได้นะพี่น้องนะพุ่นนะบักลำไยเต็มต้นอยู่พุ่นนะ นั่งงานเก็บบักลำไยได้สบายเลยนะครับ ครับ อ่ารูปขี้ดินหน่อยรูปขี้ดินหน่อยเออ โอ้งามงามนะครับผม เดี๋ยวสิถามพอเราอยู่นะครับ
รั่วซึมอยู่บ่
นี่ครับกะสวยงามนะครับ ตัวนี้ เป็นคันแรกเลยนะพ่อเนาะแม่นบ่
แม่นครับของบ้านนี่ของคันแรกเลยอูไพฑูรย์
คันแรกเลยโอ้เป็นคันแรกเลย คันแรกของหมู่บ้าน
เดี๋ยวสิมีขั้นสองขั้นสามอยู่ดอก
เออ เบิ่งอยู่ใน YouTube เฮาตัวเนาะแม่นบ่
ครับผมแม่น
เบิ่งบันจะไปหม่องใดเบิ่งหม่องหันเบิ่งทุกมื้อติ
ว้าย
<laughs> ฮู้เบิดไปไสนะครับ
ไปหูจักหูจักเบิดว่าไปใส่จังไส
ไปไสติมื้อสิมายังฮู้เฉยติ <laughs> มื้อสิมาปียังฮู้นะครับ
ตามเพิ่นก็ว่าเนาะว่า
เออ แต่ผู้ไปติดตั้งนี่จำบ่ได้จักหม่องเด้
คิวต่อไปคิวคำม่วงกาฬสินธุ์แล้วก็ศรีธาตุ
<laughs> เออ เออ เออนะครับคำม่วงกาฬสินธุ์แล้วก็ศรีธาตุอุดรนะครับ เทียบจากนี้แล้วเราก็สิไปศรีธาตุต่อนะพ่อเนาะประมาณห้าหกสิบโลได้นะครับ คิดว่าดอกว่า
คิดว่าประมาณสี่สี่สิบห้า
เออ ครับอืมนะครับถือใจอยู่ตัวเนาะ
โอ
ลุง้ชินเอาเสื้อมาแจกหรือยังนี่
ย โอ้ยโอ้ยเสีย้
โอ ยตาย
เสีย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 
เอฟ ซี เขาไม่
ผมเห็น
บอกบอกที่อยู่หมู่บ้านนั่นเฮาในอยู่ไสเนี่ยพอ
บ้านน้องม่วงครับ
อืม
หมู่เก้าตำบลโนนย่างอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับมาเบิ่งได้เนาะ
แม่นครับ
มาอย่าเบิ่งแต่ในวิดีโอถ้าผู้ใดอยู่ไกล
เออมาเบิ่งรวด
มาเบิ่งตัวแท้นะครับ
มาเบิ่งรวดเฮือนประธานแขก
อืมเห็นประธานแขกนะครับ ผม เนี่ยเห็นประธานแขกมาเบิ่งได้นะครับ เนี่ย ถ้าบ่มั่นใจนะครับแล่นรถมาเบิ่งเลยนะครับ ผมสำหรับผู้ใดอยู่ใกล้ๆสมเด็จก็มาเบิ่งได้นะครับ ถ้าว่าบ่รู้จักหม่องนะสมเด็จคำม่วง ยังพอสำใช้มาเบิ่งได้นะครับสำหรับผู้ใดอยากมาเบิ่งนะครับ ของอูเฮาเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ ผม
อืมมาน้องม่วง
ไปเบิ่งเลยนะครับ จัดทรงกับทะลัดลงตัวแท้นะครับ ยกสิบล้อก็ได้นะครับ มื้อนี้เฮาได้หยังกินเนาะทั้งพุ่นเนาะ
โอ้ลาบเป็ดลาบเป็ดมื้อนี้ลาบเป็ดมื้อนี้
ลาบเป็ดติ คือบ่กินพุ่นรถ เอาเตียงเออตังตังไม่อยู่มีตังอยู่
ลาบบ้านๆเฮา
นี่ครับอ๋อประธาน พอประธานแขกเพิ่นจัดเต็มนะครับมื้อนี้ กินลาบเป็ดนะครับ พี่น้องเด้อ
ไป
อ้าวครับ
จัดเต็ม แถมเสื้อ
เอาหัวไผ่
อันนี้อันนี้เขียนที่ที่อยู่
ปู
กองกองที่เก่า
กองฉลากคือเก่า
เออกองนี่
กองเก่า
ไปโกสุมกับคือเก่าไปใช้กับกองเดียวกันนี่ละมันนี่คลิปอะไร
นี่ เออ เออ อืมกองเก่าคือเก่านี่ล่ะเออ
เออโอเคโอเคแล้วจะเขียนแล้วจะเขียน
บ่ติเฮ็ดก็บ่เฮ็ดไปไม้ดอกกองนี่มันขังดีเพิ่นว่า เสือพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเลยพื้อ
ของตัวว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
สองตัวสองตัวนะครับ ของอูเฮา
เพิ่นบ่ลืมมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นบ่ลืมนี่เพิ่นบ่ลืมมื้อนี้
พอดีบ่พอดีก็ใส่รถ บ่ลืมบ่ลืมหาลังเที่ยก็ลืมแน่ <laughs> นะครับ ตัวนี้
สุดยอดครับสุดยอดครับอู่พระทุนครับสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดนะครับ เบิ่งทุกมื้อมีให้เบิ่งแทบทุกมื้อนะพ่อเนาะ
เนี่ย
อืม นี่ครับเอาเขียนที่อยู่แน่อุ้ยเดี๋ยวสิบ่ได้จับฉลากน้ำหมู่ว่ะ
โอ้ย
นี่ครับ ผมเฮาต้องแจก
จองเลยเด้อผมจองเลยเด้อนี่
จองเลยเด้อสองเส้นเส้นละสลึง ถ้าบ่มีการถ้าถ้าเปลี่ยนแปลงก็สิเพิ่มนะครับเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยครับขั้นต่ำก็สองเส้นนะครับแจกพี่แจกน้องเฮาตัว
ไม่มีรถใช่ไหมมีแต่เพิ่ม
มีแต่เพิ่มครับ มีแต่ลดเออมีแต่เพิ่มไม่ใช่มีแต่ลด
ซื้อทีโอเบอร์โทรเนาะใส่
แม่นครับแม่นให้เราเขียนนะครับ ชิงโชคนะครับ ปีใหม่ครับ ทั้งนี้ก็สิเป็นนะครับ ผมบักเหล่าขาวพี่น้องเด้อนะครับ เป็นของที่ซื่อสัตย์นะครับนี่ซื่อสัตย์อีหลี ซื่อสัตย์นะครับ ผมเป็น เป็นอาหารพื้นบ้านไปแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็สิมีเมนูหยังเนาะเบิ่งก่อน อันนี้เขาเรียกอะไรลุงชิน อันนี้เรียกอะไร
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด อันนี้ แตงกวา
เรียกแตงกวาเออ
อันนี้อาหารว่าง
อันนี้เรียกช้อน
อันนี้ก็ ลาบเป็ด นี่ก็สิเป็นผ้าพอเรามีอยู่แล้วนะครับ เพิ่นก็เลยเอาไว้สี่ผืนนะครับ นี่กำลังเขียนนะครับที่อยู่ จับฉลากนะครับ
ตัวผักอะไร
ปุ่นเดผ่าแล้วเต็มอยู่ปุ่นเดแต่ก่อนเราเอารถไถเดี๋ยวยกไหม
แม่นคิดครับ
ลุงคิดเอาเลย
ปลาเก่าผมมีอยู่ห้าสิบสองผืน
อืมเมน ห้าสิบสองผืน
แถมผ้าว่าบ่นี่
อืม ซื้อเอาได้พอ
ตอนจังผ้าเลี้ยงป่าว่างนั่น
ครับ เขาเจ้าสั่งแต่ลืมเอาให้เพิ่นอยู่โพชัยว่าหันนี่
เอามาแถมขั้นนี่เลย
<laughs> แถมแล้วซีว่าหันนี่พอเราสั่งสี่ผืน ห้าสิบแรงพี่น้องเด้อนะครับสวยๆ
เอาเอาหมุนได้บ่
เนี่ยหมุนตัวพระพอประธานตัวนี้นี่ อืม
สาธุ
เออ มันมาน
ถูกเด้อปีใหม่นี่
ปีใหม่นี่นะครับผม
เอา
ส่งตรงถึงมือลูก เอฟ ซีทุกคนนะ
กล้องนี่กล้องนี่ครั้งนี้ครับไปใช้ผมไม่เห็นในคลิปกับกล้องเดียวนี่
ครั้งแท้ กล้องเดียวนี่แหละที่ <laughs> มันมีหลายกล้องดอกกล้องเดียวนี่แหละในคลิป นี่ครับเบิ่งแนวยกมันน้องก็มีประมาณนี้แหละครับผม แนวขุดมันนะครับก็มีเด้อผู้ใดอยากได้ผ่านขุดมันเดี๋ยวพอแล้วก็ดีสั่งอยู่ เพราะว่าเราออกรถใหม่แล้วท่านมีผ่านขุดนะครับ ผมก็ดีผ่านมาผมดีเอามาให้น้ำนะครับ เดี๋ยวเราติจัดการของเราเองดอก จะได้ถอนมันง่ายป่ะบุญนี่
เราอยู่ครับแต่ว่า
อืม เอาเอาเอาจักหน่อยก่อน อืมนะครับนั่นนี่ก็คือเก่าพี่น้องเด้อ
แต่ว่ารูปลักษณ์โครงสร้างเห็นในคลิปแล้วเหมาะ
อืม อืม หมอหมอจอเล่นป่ะ
แห้งแข็งแรง
อืมเหล็กล้างน้ำคือเก่านะครับ ผ่านคูณมันพวกผมก็ใส่เหล็กล้างน้ำเพื่อเอา
นี่ลูกเรียนลูกเรียนพร้อมก็ยังสร้างคนว่าน่ะ
เมียนเมียนตรงมีลูกเหล่นน้ำนะครับ ไปเบิ่งตัวแท้ได้คนมาเบิ่งหลายคนแล้วนะครับ แล้วก็สั่งสั่งแล้วก็มีนะครับ เอฟ ซี ทั้งช่องจอมนะครับสั่งตัวหนึ่งผมที่ขึ้นไปติดกันทะลักพวกเราผมยังจะติดไปให้น้ำนะครับ ทั้งช่องจอมก็ได้แล้วก็ คันที่สองของมื้อนี้ก็ที่ไปศรีธาตุนะครับเสร็จแล้ว วันที่สิบห้าตอนเย็นออกเดินทางไปจังหวัด สระแก้วนะครับเขา ไอเขาชะกันนะครับสำหรับเส้นนั้นถ้าผู้ใดบ่ทันได้เที่ยวพร้อมกันก็สั่งเข้ามาก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าเหลืออีกประมาณจักสองมืออยู่ สองสามมือนะครับก็สิออกเดินทางนะครับผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งคันที่สองกันเลยนะครับนะครับพอแล้วก็ต้อนรับขับสู่อย่างดีนะครับผม
อันนี้พาเด้อ อันนี้พา
ครับค่าผ่าพอดีเลยนะครับ นี่ครับ
เอาเอาเอา
ลุงกินเป็นไงบ้าง ลุงกินนี่ครับคือลุงซีนนะครับผม
ลาบเป็ดแซ่บหลายพี่น้อง
กินไป
กินแล้วกินบักแดง
กินไปนี่บัดแซ่บอ่ะเจ้ากินบักแตงเจ้าขึ้นที่ว่าลาบเป็ดแซ่บหลาย
แซ่บหลายเอา
ว่าไปปากเป็นเปลี่ยนจะได้
ตัวพี่น้องโอ้ยเจ้านี่ก็ได้เนาะ
ปากเป็นเปลี่ยนจะดูมือนี่
เออ
ตัว
เว้าเว้าอีสานได้บ่เว้าอีสานดู
เรา
แซ่บหลาย
แซ่บหลายได้ซ้ำนั้น
แซ่บแห้ง
อืม นี่ครับก็บักได้บักเล้าเหล็กคือเก่าล่ะพี่น้องเด้อ นะครับ
อันเล่าเล็กนี่ของ ขอนแก่นเด้อ
ของขอนแก่นเด้
เออค่ายนี่ขอนแก่น
อยู่บ้านเฮาอหย่างบุรีรัมย์เด้ แม่นบ่
บุรีรัมย์
แก่นขวัญรุ่นนี้รุ่นของขอนแก่น
นี่ครับกะ เมนูบ้านๆพี่น้องหรืออาหารเฮ็ดง่ายๆครับเฮ็ดอยู่เครื่องมือกับบ้านได้กินอยู่พี่น้อง <laughs> นี่ครับลาบเป็ดนะครับ แล้วก็ต้มเป็ดย่างเป็ดแม่ประพอประทานไหมมึงมาตรฐานกันแท้
ย่างครับ โอ้ยฟักขาเองนี่ฟักเองนี่เนี่ย
เฮ็ดเองพร้อมนี่
เออฟักขา
ขอบคุณหลายๆนี่คนเฮ็ดนะครับนะพี่น้องเด้อนี่สุดยอดนะครับ
ฟักขาสร้างมัน
อืม เฮ็ดแต่มื้อเช้าพี่น้องเด้อเบิดหลายขวดแล้วพี่น้องอืม
โอ้ย
เบิดหลายขวดแล้ว เฉพาะคนเฮ็ดซอยเด้ นะครับกินข้าวลุงชินจะเดินทางต่อไปที่ธาตุมันเดียว
เอาตะกอนเอาตะกอนจะมาหิว
เอาเพิ่นเพิ่นกินดีๆเลยเอาเอายกให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่ลุงชิน
นะครับ
อืมเอ้ย <laughs> ลุงชินเออเอาสกอนเอาสกอน นี่ครับ เป็นกันเองพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณพอนะครับ
ก่อนเลย
ที่
เอาเลยพี่น้องกินเหล้าน้ำกัน
เฮ็ดกับเขาวเออ เออ <laughs> เอาเอายกยก
ไปใช้อีกคนหนึ่ง
นั่งรถก็
เอาผู้กินบ่
แม่มันอยากได้เมียดิ
จะสงสัยเด้ออันนี้ เป็นไงลุงชิน แซ่บขึ้นหรอกแซ่บขึ้นอันนี้บ่
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนมาบาปคุณบ่
นี่นะครับโอเคพี่น้องเนาะ
ไปไกลมาก